นะเราจะเรียนเรื่องความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เป็นเรื่องสุดท้ายที่ครูให้แบบฝึกหัดของนักเรียนไปนะคะ วันนี้เราจะเรียนความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนะคะ จุดประสงค์ก็คือ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนสามารถหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมได้นะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง โจทย์กำหนดมาให้คือต้นกล้าเดินจากอาคาร1ไปอาคาร2จากอาคาร2ไปยังเสาธงและจากเสาธงก็เดินกลับมาที่อาคาร1โจทย์ถามว่าต้นกล้าเดินได้ระยะทางทั้งหมดกี่เมตรนะคะ เมื่อนักเรียนเอามาวาดรูปนะ นักเรียนก็จะได้ดังนี้ก็คือต้นกล้าเดินจากอาคาร1ไปหา อาคาร2อาคาร1ไปหาอาคาร2นะคะ ก็ตรงนี้อาคาร1ไปหาอาคาร2จากตรงนี้จากจุดเริ่มต้นตรงนี้เดินมาอาคาร2ตรงนี้นะคะ เป็นระยะทาง22เมตร แล้วเดินจากอาคาร2ไปยังเสาธง เป็นระยะทาง16เมตรนะคะ จากนั้นต้นกล้าก็เดินจากเสาธงมาหาอาคาร1ก็เป็นระยะทาง18เมตรนะคะ จากนั้นโจทย์ก็ถามว่า ต้นกล้าเดินได้ระยะทางทั้งหมดกี่เมตร นักเรียนก็เอาตัวเลขที่โจทย์บอกมาให้ทั้ง3ด้านนะคะ ด้านที่1ด้านที่2และด้านที่3เนี่ยนักเรียนเอามาบวกกัน ก็จะเป็นการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม นะคะ นี่คือตัวอย่างที่โจทย์ให้มาทั้ง3ด้านนะคะ ตัวอย่างถัดไป โจทย์จะให้มากี่ด้านนะคะ ตัวอย่างถัดไปโจทย์ก็ให้มา3ด้านเหมือนกันนะคะ3ด้านเหมือนกัน โจทย์กำหนดก็คือแก้วตาวัดความยาว3ด้านของผ้าพันคอรูปสามเหลี่ยมเพื่อซื้อผ้าลูกไม้มาติดขอบผ้าพันคอได้ดังนี้ ด้านที่1 ยาว 100 เซนติเมตร 110 เซนติเมตร ด้านที่ 2 และด้านที่ 3 ยาวด้านละ 80 เซนติเมตร โจทย์จึงถามว่า แก้วตาต้องซื้อผ้าลูกไม้มาอย่างน้อยกี่เซนติเมตร ถึงจะนำมาเย็บผ้ารูปสามเหลี่ยมนี้รอบรูปนะคะ อ้าววิธีการคิดนักเรียนก็เอา 110 ถ้านักเรียนขีดเป็นไม้บรรทัดนะคะ นักเรียนก็เอา 110 มาวางก่อน เอามาต่อด้วย 80 ด้านที่ 1 และ 80 ด้านที่ 2 เมื่อเอามาวางต่อกันแล้วก็เป็นการรวมกัน การรวมก็คือวิธีบวกนะคะ นักเรียนก็เอาตัวเลขทั้ง 3 ด้านมาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ 270 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นแก้วตาจึงต้องซื้อผ้าลูกไม้มาทั้งหมด 270 เซนติเมตร หรือ 2.7 เมตรนะคะ เพราะ 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตรนะ เดี๋ยวขอ ต่อไปนะคะ ต่อไปนักเรียนดูการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม หาได้อย่างไร นักเรียนก็หาได้จากการนำความยาวด้านทั้ง3ด้านนำมารวมกัน ด้านบางทีโจทย์ไม่ได้วาดรูปมาให้ นักเรียนต้องวาดรูปเอง เพียงแต่ว่าโจทย์จะกำหนด ความยาวแต่ละด้านมาให้นะคะ การวาดนักเรียนก็วาดคร่าวๆ แล้วก็ใส่ตัวอักษรใส่ชื่อด้านและใส่ความยาวให้รูปนั้นไปนะคะ เมื่อนักเรียนได้ด้านทั้ง3ด้านแล้ว นักเรียนก็นำมารวมกัน การรวมกันก็คือการนำมาบวกกันนะคะ นักเรียนก็จะได้คำตอบเป็นความยาวรอบรูป
อืม
นักเรียนดูตัวอย่างข้อที่1นะคะ รูปสามเหลี่ยม ABC มีความยาวรอบรูปดังนี้นะคะ ด้าน AC ยาว 3 เซนติเมตร ด้าน AB ยาว 4 เซนติเมตร และด้าน BC ยาว 5 เซนติเมตร เมื่อโจทย์บอกมาทั้ง 3 ด้าน นักเรียนทราบทั้ง 3 ด้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะดิว
ครับ
มานะคะกำลังเพื่อนเพิ่งเรียน
เข้าออกหลายรอบแล้วนะดิวเนี่ย
อะไรนะคะ วัน
ที่แรกดิวเขาเข้ามาก่อนครูแล้ว
นี้เราจะเรียนความยาวรอบรูปนะคะ ตัวอย่างนี้นะโจทย์บอกมาทั้ง 3 ด้าน โจทย์บอกมาเลยทั้ง 3 ด้านเนี่ยโจทย์กำหนดมาให้แล้วว่าแต่ละด้านมีความยาวเท่าไหร่ เมื่อนักเรียนทราบความยาวของด้านแล้วนักเรียนก็นำมารวมกันนะคะ4บวก3บวก5เท่ากับ 12 ใส่หน่วยให้โจทย์ด้วยใส่หน่วยให้เขาด้วยหน่วยก็คือเซนติเมตรเพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยม ABC จึงมีความยาวรอบรูปเท่ากับ 12 เซนติเมตรนะคะ ตัวอย่างถัดไปตัวอย่างข้อที่2นะคะ ตัวอย่างข้อที่2ให้นักเรียนสังเกตว่าตัวอย่างนี้ โจทย์ไม่ได้บอกตัวเลขมาทั้ง3ด้าน แต่ว่า นักเรียนต้องจำไว้ว่าตัวอย่างถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า นะคะคำว่าด้านเท่ามันหมายถึงด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากัน นะคะ สังเกตสัญลักษณ์เนี่ยสังเกตสัญลักษณ์เลยเขาทำมาเหมือนกันสังเกตรูปสังเกตมุมนักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าแต่โจทย์กำหนดมาให้แค่ด้านกอไก่ขอไข่ยาวเท่ากับ 4.5 เซนติเมตร เมื่อมันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเมื่อไหร่ ทุกด้านมันต้องมีความยาวเท่ากันเพราะฉะนั้นด้านกอไก่คอควายก็เท่ากับ 4.5 ด้านขอไข่คอควายก็เท่ากับ 4.5 นะคะ นี่นะคือความหมายของว่าสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะเพราะฉะนั้นความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า รูปสามเหลี่ยมกอไก่ขอไข่คอควายมีความยาวรอบรูปเท่ากับ 4.5 บวก 4.5 บวก 4.5 เท่ากับ 13.5 เซนติเมตรหรือ มันมีด้านเท่ากันทั้ง3ด้านใช่ไหมคะนักเรียนก็ยกตัวเลขมา1ตัว1ชุดก็คือ 4.5 มันซ้ำกันทั้ง3ตัวนักเรียนก็คูณด้วย3ด้าน ก็จะได้คำตอบเท่ากันก็คือ 13.5 เซนติเมตรนะคะ อ่ะข้อที่3นะคะ ข้อที่ 3 โจทย์ก็กำหนดมาให้แล้วเหมือนกันทั้ง 3 ด้านนะคะ เพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยม จอจานชอชิงชอช้าง มีความยาวรอบรูปเท่ากับ 3.5 บวก 3 บวก 4 ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมจอจานชอชิงชอช้าง จึงเท่ากับ 10.5 เซนติเมตรนะคะ ง่ายไหม ง่ายไหมคะ ง่ายนะคะ
ค่ะ
อ้าว ต่อไปข้อที่ 4 ให้ด้านมาทั้ง 3 ด้าน นักเรียนสังเกตว่ารูปสามเหลี่ยมนี้คือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ เพราะมันมีด้าน 2 ด้านยาวเท่ากัน ก็คือ 5 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเมื่อนักเรียนได้ความยาวแล้วทำได้ 2 วิธีก็คือนำตัวเลขทั้ง 3 ด้านมาบวกกันก็จะได้เท่ากับ 18.7 หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือมันมีตัวเลขซ้ำกันอยู่ 1 ชุดใช่ไหมคะ มีตัวเลขซ้ำกัน นักเรียนก็ยกเลข 5 ลงมา 1 ตัว จากนั้นมันซ้ำกันกี่ตัว เลข 5 ซ้ำกัน 2 ตัวนักเรียนก็คูณด้วย 2 นะคะ ก็จะได้เท่ากับวงเล็บเปิด2คูณ5วงเล็บปิด บวกด้วย 8.7 ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม XYZ ก็จะเท่ากับ 18.7 นะคะ ง่ายไหม ง่ายมากนะคะ
ง่ายมากครับ
ง่ายมากเรามาดูนะคะ
โจทย์ตัวอย่างง่ายค่ะครู
รูป อะไรนะคะ
โจทย์ตัวอย่างกับโจทย์ทำมันไม่ง่ายเหมือนกันค่ะครู
<laughs> มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลยเหรอ ทำไมแบบฝึกหัดหนูยากจังใช่ไหม ทำไมตัวอย่างครูให้
ใช่ค่ะ
ทำตัวอย่าง 12 บวก
มามันง่ายง่าย
2 แต่ทำจริง14 บวก 10 บวก 3,000อะไรประมาณนั้นเลยค่ะ
อ่ะโอเค
เนี่ย
นะคะ เรามาดูต่อนะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า หาความยาวได้จากการนำด้านทั้ง3ด้านมารวมกัน หรือนำเลข3มา 3มาจากความยาว3ด้านนำมาคูณกับความยาวของด้านนะคะ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วหาได้จากการนำความยาวทั้ง3ด้านมารวมกัน หรือมี2ด้านคูณความยาวของด้านประกอบมุม และบวกด้วยความยาวฐาน ต่อไปนะคะอุ้ยครูทำไมมันยากจังอะ ต่อไปค่ะดูรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า x y z มีความยาวรอบรูป 45 เซนติเมตร โจทย์ข้อนี้บอกว่า มีความยาวรอบรูป 45 เซนติเมตร ไม่ได้บอกแต่ละด้านมา แต่บอกความยาวรวมมานะคะ โจทย์ถามว่าด้านแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมนี้มีความยาวเท่าไหร่ นะคะกำหนดให้ความยาวแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เป็นช่องสี่เหลี่ยมเซนติเมตร ช่องสี่เหลี่ยมหมายถึง ช่องที่นักเรียนต้องหาคำตอบมาเติมนะคะ ก็จะได้ 3 คูณช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 45 3 มาจากด้านของรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมมันมี 3 ด้านนักเรียนก็ยกเลข 3 มา และคูณด้านที่นักเรียนต้องการหา เท่ากับ 45 45 ก็คือผลรวมของความยาวรอบรูปนะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร อย่างที่ครูสอนไปเมื่อวันก่อนว่า เมื่อนักเรียนจะย้ายข้าง ย้ายตัวเลขมา เครื่องหมายมันต้องตรงกันข้าม จากโจทย์ 3 คูณช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 45 เมื่อนักเรียนย้ายข้างนะคะ นักเรียนอยากให้ด้านซ้ายมือของนักเรียนมันเหลือแค่ช่องสี่เหลี่ยมช่องเดียว นักเรียนก็ย้าย 3 มาหา 45 เมื่ออยู่ทางซ้ายมือมันเป็นเครื่องหมายคูณ เมื่อย้ายมาด้านขวามือมันต้องเปลี่ยนจากคูณเป็นหารนะคะ หรืออันนี้สมมุตินะ เมื่อด้านซ้ายเป็นเครื่องหมายบวก ถ้าย้ายมาขวามือมันก็ต้องกลายเป็นเครื่องหมายลบนะคะ จากโจทย์มันต้องให้นักเรียนหาแต่ละด้าน มันคือวิธีหารนะคะ นักเรียนก็นำ 45 ตั้ง และหารด้วย 15 นะคะ เพราะฉะนั้นช่องสี่เหลี่ยมหรือด้านแต่ละด้านเนี่ยจึงเท่ากับ 15 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะได้ความยาวของแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยม x y z ได้ด้านละ 15 เซนติเมตรนะคะ อ่ะลองดูนะคะเดี๋ยวจะวาดให้ดู รูปสามเหลี่ยม x y z เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าของครูอาจจะเท่ากันนะคะ x y z นี่เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเมื่อครู เอาผลรวมมาแล้วด้านนี้ก็เท่ากับ15ด้านนี้เท่ากับ15ด้านนี้ก็เท่ากับ15นักเรียนลองตรวจคำตอบดูนะคะว่าด้านละ15เซนติเมตร มันเท่ากับ45เซนติเมตรไหม45เซนติเมตรก็คือความยาวรอบรูปถ้า15บวกกัน3ครั้งแล้วเท่ากับ45เซนติเมตรแสดงว่าคำตอบ15เซนติเมตรถูกต้อง